เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่CatGame นะครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่เกม Fantasy Town นะครับวันนี้เราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่เลยครับเปิดมาหน้าแรกก็เจอเลยนะครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทางตัวเกมนะครับ X กับดอยคำนะครับดอยคำคืออะไรนะครับท่านผู้ชมบางคนยังงงว่าดอยคำคืออะไรดอยคำคือน้ำผลไม้นะครับเป็นกล่องๆแบบนี้นี่นะครับอันนี้คือดอยคำนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นเส้นทางสายมะเขือเทศนั่นเองนะครับก็ดอยคำก็จะมีแบบ product เป็นแบบเกี่ยวกับน้ำมะเขือเทศอะไรแบบนี้นะครับกิจกรรมนี้เลยเป็นแบบแนวทางเป็นทางแบบน้ำมะเขือเทศอะไรประมาณนี้นะครับกิจกรรมนี้ก็น่าจะง่ายๆนะครับ login เข้าเกมรับฟรีกล่องสมบัติทุกวันนะครับกิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายนถึงสิบห้ากรกฎาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้างเนอะวิธีที่เราจะเข้าไปในกิจกรรมก็เข้าตรงแมวด้านบนตรงนี้เลยนะครับจะมีหน้าต่างกิจกรรมอยู่เนาะมีแบบนี้นะครับเราก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับหลายๆคนนะครับที่เล่นเกมนี้นะครับบางทีอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่ามันมีกิจกรรมกิจกรรมอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับกิจกรรมมันจะอยู่ตรงแมวทอมมี่นะครับด้านบนนะครับคนเข้ามาก็จะเจอหน้าตาอะไรแบบนี้นะครับรายละเอียดในหน้านี้นะครับก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกก็เลยบอกเหลือเวลากิจกรรมนี้อีกยี่สิบเจ็ดวันนะครับแล้วก็มีเปิดกล้องนะครับมีการแชร์ด้วยแล้วก็มีบอกว่าเราจะได้อะไรนะครับคือเราจะได้ทั้งหมดสามอย่างด้วยกันเลยครับแบบเปิดทีได้สามอย่างแน่ๆเลยนะได้ที่ได้แน่ๆเลยคือเงินห้าสิบนะครับแล้วก็คูปองปลูกผักแบบกดปั๊บแล้วมันเสร็จเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับได้เทพีมรกตนะครับก็คือตัวละครตัวนี้เป็นระดับตำนานนะครับ Limited Edition นะครับไม่สามารถหาซื้อหรือหาจากได้จากที่ไหนแล้วนะครับได้จากกิจกรรมนี้อย่างเดียวเลยนะครับเรามาลองเปิดกล่องกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งสองสามผมเปิดได้สองกล่องนะผมดองไว้นะครับล็อกอินสองวันก็เปิดได้สองกล่องนะครับลองเปิดดูนะครับ นี่กดเปิดแล้วก็มีแอนิเมชันด้วยนะครับเป็น มะเขือเทศแล้วก็ทอมมี่นะครับวิ่งมาเปิดแบบนี้ นี่นะครับเป็นแอนิเมชันนะครับ แล้วก็จะบอกว่าผมได้อะไรนะครับอันนี้ก็คือเกลือนะครับได้คูปองมาหนึ่งอันนะครับท่านผู้ชมในกรอบสีแดงเนี่ยได้แน่ๆนะครับส่วนอันที่สามเนี่ยมันสุ่มนะฮะ ซึ่งใน กรอบที่สามที่สุ่มเนี่ยมีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับรายละเอียดก็คือก็จะมีโอกาสสุ่มนะครับได้ห้าเพชรนะครับหรือโคนห้าอันหรือจะเป็น แลกเงินห้าอันนะครับอันนี้ตั๋วลดเวลานะครับแล้วก็มีตั๋วช้างหนึ่งอันมีขวานมีค้อนนะครับแล้วก็มีโอกาสได้สุ่มตัวละครชาวเมืองอีกหนึ่งอันนะครับและที่แรงที่สุดนะครับนั่นก็คือเทพีมรกตนั่นเองนะครับผมอยากรู้จริงเลยว่าเทพีมรกตเนี่ย เป็นชาวเมืองแบบไหนนะครับแล้วก็บวกอัพอะไรนะครับซึ่งผมก็ไม่มีมารีวิวให้ดูด้วยนะครับยังไงใครได้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันไปได้นะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงเนาะอ่ะผมเปิดได้กล่องหนึ่งนะครับลองเปิดกันเปิด ก็มีแอนิเมชันนะครับเป็นทอมมี่วิ่งมาเปิดสมบัติมะเขือเทศนะครับจัดไป บึ้ม โหได้ได้แร่ เงินมาห้าอันนะครับ ซึ่งเราสามารถแชร์ได้อีกหนึ่งกล่องนะครับถ้าเกิดเรากดแชร์เนี่ย เราจะสามารถได้อีกหนึ่งกล่องนะครับเราก็เข้ารหัส Facebook ไปเนอะ เพื่อที่จะไปแชร์ เมื่อเราแชร์ไปใน Facebook เรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเราก็จะเปิดได้อีกหนึ่งกล่องนะครับ ก็จะเท่ากับได้วันละสองกล่องนะครับก็คือ ล็อกอินหนึ่งกล่องแล้วก็แชร์หนึ่งกล่องนะครับเราเปิดเลย นี่นะครับ อ้าวโคตรเกลือเลยได้แลกเงินไปอีกห้าอันนะครับซึ่งเราก็ต้องล็อกอินทุกวันนะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะได้อ่า rare item หรือเปล่านะครับ มาท่านผู้ชมอันนี้ก็ข้ามวันมาแล้วนะครับอัดคลิปกันสองวันเลยนะครับก็กิจกรรมเดิมนะครับ เมื่อวานเปิดหมดไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาเปิดใหม่อีกสองครั้งนะครับทำทุกๆวันเลยอันนี้เปิดไปก่อนครั้งหนึ่งนะครับมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมให้มันได้สักทีเถอะจะเอามารีวิวนะครับว่าเออมันเป็นยังไงนะครับ <laughs> ได้โคนห้าผมแชร์แป๊บหนึ่งนะครับโอเคแชร์แล้วนะครับก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่ง แบบนี้มาขอสักตัวเฮ้อะ ตัวช้างยังไม่ได้เลยครับเห็นมีคนได้แล้วในกลุ่มนะครับอิจฉาเหมือนกันนะไม่รู้ว่าดวงทำด้วยอะไรนะครับแล้วก็วันนี้นะครับโอ้โหผมยังไม่ได้แบบนี้เลยวันนี้เพิ่งตื่นมาแล้วก็เข้าเข้าเกมเลยอะจะต้องทำอะไรอีกหลายอย่างเลยอะพักเพิกเต็มไปหมดเลยโอ้โหแป๊บนึงนะวุ่นวายขอดูกิจกรรมใหม่ก่อน มีกิจกรรมอันนี้มานะครับกิจกรรมวิ่งนะครับแข่งกันวิ่งนะครับอันนี้ใส่ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกิจกรรมกันดูอันนี้ก่อนมีตัวอะไรใหม่มาปะ ตัวอะไรใหม่นี่อะไรเนี่ยอลาดินเหรอ <laughs> เดี๋ยว เนี่ยโอ้ตะเกียงวิเศษนะครับผมขอเปิดสักสองโลสิเพื่อได้นะครับ เพื่อได้ตะเกียงวิเศษ ตัวใหม่ตัวใหม่ขอเปิดสักสองโลสิ ตัวใหม่ เพียงมาสักทีเถอะตำนานไปโอ้โหขาวโอ้โหเดี๋ยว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 ทำไมเป็นขาวรัวจังวะ โอ้ขาวตีดาวชาวประมงโอ้ มาตำนานมาอีกอันนึง ตำนานโอ้โหขาวจ้วเลย โอ้เอ้ยแต่นี้ช่างเหล็กสี่ดาวนี่ดีเหมือนกันเนี่ย <laughs> โอ้แต่ผมใช้ตัวตำนานมาแล้วดีนะมาอีกหนึ่งโลไป ตำนานมาสักทีดิไม่เคยได้แบบตัวที่มันตรงกับไอ้กิจกรรมอันนี้เลยนะสักรอบหนึ่งก็ไม่เคยได้ โอ้ เอ้ย ทำ <laughs> ไมไม่ข่าวล้วนอย่างงี้วะ ข่าวล้วนล้วนเลย อีกสักโลนึงแล้วกันมันติดลมนะครับโอ้โหเพชรแม่งน่าสงสารวะ สุดท้ายแล้วนะครับเราถ้าเกิดไม่ได้รอบนี้ผมก็ไม่เอาละเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ตำนานมาโอ้โห ถ่ายยากหนึ่งละหนึ่งดาว ปึ๊บโอ้ยช่างเหล็ก อะไรดวงไม่มีกับเขานะครับ เออพอพอเลิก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 แผนอื่นดีกว่า ไม่ก่อนที่จะเพชรมันจะไหลแล้วมันจะหมดนะครับ เฮ้ย เออเราค่อยว่ากันอย่างอื่นนะครับอย่างอื่นค่อยๆว่ากันผมไปลองเล่นกิจกรรมก่อน มันมีกิจกรรมอันนี้นะครับโอ้ ลองเล่นดูนะครับ ไปเข้าเป็น แตะหน้าจอเพื่อเดินนะครับ ลากเพื่อเคลื่อนย้ายตัวละครไปข้างหน้าโอ้โหยากเหมือนกันเนี่ยถ้าเกิดเหยียบไม่โดนไอ้แท่นนี้จะตกน้ำนะครับ เมื่อโดนสิ่งกีดขวางที่เคลื่อนอยู่ เกมจะจบทันที ห้ามโดนไอ้ที่เคลื่อนเคลื่อนนี้ด้วย ต้อง อันนี้อันนี้คือด้านนี้ ด้านนี้มาดึงนะ ด้านนี้ ด้านนี้ไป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  เฮ้ยยากว่ะ เล่นยากอันเนี้ย มาเลยนะผมรอจังหวะก่อน นะนะนะ เออไปไปเสียวเสียวเสียว อ่า เดินทางนี้ อันนี้ไปได้ เดินทางนี้เดินทางนี้ เก็บอันนี้ด้วยนะครับ ไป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  คลิกทีนึง เก็บไอ้นี่ไปด้วย คลิกทีนึง โอ้ต้องรอจังหวะดีๆนะครับ รอจังหวะดีๆจังหวะนี้และ และและเอ้า อะไรวะ เล่นยากอะเนี่ยกิจกรรมรอบเนี้ย โอ้วันนี้ไม่พอแล้วอะ มันต้องกะจังหวะดีๆด้วยอะโอ้โห เล่นยากนั่นเนี่ย เดี๋ยวผมขอเคลียร์ไอ้นี่ก็ได้ครับหมุนไอ้นี้เล่นก่อน มา วันวันหนึ่งมีอะไรให้ทำเยอะนะครับไอ้เกมเนี้ยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับหมุนไอ้นี้ก่อนติ๊กติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกไปหมุนไม่หมุนไม่ โอ้โหเลย ได้เงิน ก็ยังดี ดูสิโอ้โหเห็นแล้วแบบเหนื่อยเลยแบบนึงนะ เอาทีละอย่างขอดูเช็คก่อนครับว่าคลังเราเหลือพื้นที่เยอะไหม โอ้โหเหลือพื้นที่อยู่สามถ้าเกิดเก็บเต็มตัวแน่ๆเลยครับ ก็นะขอเอาของไปขายในตลาดก่อน โอ้โหตลาดอันนี้หมดด้วย โอ้ย มันอัดแน่นไปหมดทุกอย่างนะครับ อืม ขายไปก่อนอย่างหนึ่ง แล้วก็มาอันนี้มันล้นอยู่ไหมไม่ ไม่ล้นแถมให้พอด้วย อ่า ลองดูสิได้สักอันไหม ได้อยู่ อ่า คลังมันเต็มนะครับมันต้องค่อยๆแบบ balance อะ ทีละอันนะครับ ผมพยายามจะให้มัน up คลังได้อยู่โอ้โหเกลือ อือหือ อือหือพอไหมเนี่ย พอไหมเออพอดีเลย up ได้แล้วไป ไปเลย up คลังเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ up คลังเนี่ย อ่ะดูขั้นต่อไปดิการเปลี่ยนแปลงเยอะไหม อืมโอ้โหไม่พอเริ่มของเริ่มไม่พอละ แต่อันนี้เราน่าจะได้อันนี้จากอันนี้เยอะ ได้แผ่นหินอ่อนจากอันนี้เยอะมากหินอ่อน เยี่ยม เยี่ยมยอดเยี่ยม โอเค ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมเพราะมันค่อนข้างจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับอะไรพวกนี้นะครับแบบทำแบบเพลินๆนะครับ นะมันมันเยอะจริงๆนะครับ นะเดี๋ยวขอไปเคลียร์นะครับเคลียร์ของพวกนี้ก่อนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไรนะครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก่อนไปเนี่ยขอเปิดอีกสักโลหนึ่งนะครับเพื่อได้นะครับ <laughs> หมดเพชรไม่หมดวันนี้ยังหมดวันไหนนะครับเติมกระจายนะครับ งื้อมา บึงบึงบึง หายากไม่เอาจะเอาตำนาน มา โอเคครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่